ดีพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้พาแม่น้อยออกงานนี่แหละแม่น้อยพาออกงาน
เชิญพี่น้อง
สิไปงานแต่งน้องฮัก
งาน
เข้าสู่งานเลี้ยงอาหารเที่ยง
เออ
ไหลไปมาน้องนางเมตตาปานีหากเขาคงมาเสือ
เกี่ยวเกี่ยวน้อง
มันหนักอีก
ใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันใช่อย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอาย นะลอยตา อาสาวเที่ยวบาเที่ยวเกินอายคงลืมขอโทษมานะจียันยอผู้เป้าหายคงเกี่ยวกับไปนะ
ครับทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พอกันอีกกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ออกเดินทางเลยพี่น้องเอ้ยพาย่ายเพิ่นไปอั่นงานดองอ่ะเอ้อแม่น้อยหรือว่าย่าย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้พาแม่น้อยออกงานนี่แหละแม่น้อยพาออกงาน
เชิญพี่น้อง
สิไปงานแต่งน้องฮักน้องแพงอยู่สวรรค์พุ่นแหละเนาะมื้อนี้งานกลางเว้นคือว่าตอนเช้าเพิ่นผูกคอต่อแขนเนี่ยแต่เช้าพุ่นแหละแล้วก็หลังจากผูกคอต่อแขนแล้วก็เชิญหัวประทานอาหารตอนเที่ยงมีงานตอนเที่ยงอะนะว่าก็ได้ไปตอนเที่ยงเพราะว่ามันก็อยู่ไกลเนาะบ่ได้ไปอืมงานงานเป็นงานกลางเว้นบ่เนาะเพิ่นเฮ็ดตอนเช้าแล้วก็ผูกแขนกินข้าวแล้วก็
งานแต่ง กินข้าวรอบเที่ยง
เลี้ยง กินข้าวรอบเที่ยงเลยเออแล้วก็แม่น้อยสองคนส่วนน้องนัทน้องทองก็อยู่บ้านเออน้องนัทเพิ่นบ่อยากออกงานปานใดหรอกเพิ่นน่ะมื้อนั้นเพราะว่าก็คุ้มไปนะแม่มันก็ยังว่าไปนะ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 บ่บ่บ่มาพี่น้องเอ้ยบ่มักออกงานน้องนัทก็ได้
เราบอกไปได้
มื้อนั้นนั่นไปกับพ่อหวานพ่อหวานคุ้มไปอ่าคุ้มไปซื่อๆจังไปนั่นน่ะ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเวลาเขาในสวรรค์พุ่นน่ะเจอกันอยู่งานมาพี่น้องเนาะว่าก็สิแอบแอบถ่ายเป็นไอ้งานประเพณีเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้เบิ่งอ่ะก็น้องฮักน้องแพงนี่แหละก็ถิ่มปลาบ่ได้เนาะก็ได้ไปยินดีกับเพิ่นโอเค
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
ไปเจอกันอยู่งานพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมารับสมวยนำ
สบายดีพี่น้อง
เออสมวยนั่นแหละลงเป็นฮอดบ้านเจ้าสาวแล้วพี่น้อง
นี่บ่บ้านเจ้าสาว
เอ้ยคือแต่งตัวรอใช่ไหมกี้
สบายดีหรือเปล่าฮะ
เออแต่งตัวรอแท้ไป
อาเจ้าแม่นแหละทั้งเอ่อเจ้าคนรุ่นตาถ่ายรูปเนาะแม่นแหละ
บ่มี
โทรศัพท์เอาไว้นะแม่
เอา ขออีกหาวินาที เจ้าสาวได้ใจจดใจจ่อ เอาขอเสียงตบมือเป็นเกียรติทั้งเจ้าบ่าว เจ้า นี่จะเป็นเจ้าบ่าวเออเจ้า เอาวันนี้ก็ที่ว่าขอเชิญทั้งต่างหน้าทั้งเจ้าภาพสองกับไฟนอกขึ้น
มื้อนี้ พวกเฮา ซึ่งเป็นลูกและเป็นหลานของพวกข้าพเจ้า งานในมื้อนี้ก็จัดขึ้นด้วยความมักความหักของพวกข้าพเจ้าทั้งสองคน ที่ได้ประคับประคอง
เจ้าภาพตั้ง
เวลานี้ก็เป็น
ฝ่ายหญิงฝ่ายชายเพิ่นกำลัง
พอดี
ออกกล่าว
เวลา
ขอบใจ
สมควรเนาะ พวกเราในนามเจ้าภาพ
แขกที่มาในงานเนี่ย
ก็ได้
เอาไว้
เชิญชวนบรรดาท่าน
สวัสดีพี่น้องนะ
เข้าสู่งานเลี้ยงอาหารเที่ยง
บ่อยกับว่า
เป็นสิริมงคลให้แก่พระเจ้าทั้งสองกลายเป็นคู่ผัวเมีย ขอหนึ่ง
มิ่งควรสิมา ทำนายอยู่ลา เมธา เห็นยิงลายลา ลายโก หัวใจตะกุนบ่อยากเลย ลงไหลเพียงเธอ
เอาเอ็มก็มาพี่น้องงานเนี่ย เอาหมวย
หัวใจเธอ ลำพิงลำไห้ ไปหา ลงไหลไปว่าน้องนางเมตตา ปา นี ฟังในความหา สูงส่งเทพไทยขอจงใจข้า
น้องปิ้นสบายดีป่ะลุงเนี่ยลูก
น้องคือฟ้า สองแสงเมืองตา ชีวา ตั้งใจไว้มา นางสัว แม่เนีย หากเขาคงมา ซึ่ง แม่น้องบ่มา หากแม่เนีย
เท่านั้น ที่น้องไฟฝันคืนวันมัน เหนียวหลับตา ลืมตาอยากเห็นสายเดียวบ่อยากให้ใครม เลียว กุ้มเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวน้องลา ดาวเดือนเกลื่อนฟ้า เพนพระสุธาเงินทองข้าวของมากมี บ่ได้กระตก ต้นเตือ ขอบใจหลายๆเด้อ เพิ่นขออีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะ
ทุกท่านที่มา งานวิวาห์ของวันนี้ขอต้อนรับด้วยความยินดี สุภาพสตรีบุรุษทั้งหลาย มาอวยพรใส พร้อมด้วยน้ำใจ ของขวัญมากมายเจ้าภาพแต่งดองทั้งสองฝ่ายขอบใจหลายๆที่มาอบอุ่น บัดนี้พี่น้องเจ้าภาพแต่งรองขอเชิญทุกท่าน เชิญรับประทาน อาหารและร่วมสำราญเป็นเกียรติพวกเฮา อาหารเต็มพา ของแก้มสุราเครื่องดื่มเบียร์เหล้า พวกเฮาจัดหา เพื่อพวกเจ้า เชิญเลือกเอาทาน ตามสบาย หากมีสิ่งใด บ่ถึกใจ หรือเขินขาดหรือว่า มารยาทว่าจะพังพาดบ่เพียบพอ หักตนบ่ทันหลายสิ่งหลายอั ขาดตกบกพร่อง พวกเขาเจ้าภาพทั้งสองขอให้พี่น้องจงได้ อภัย เมื่อเลิกจากงานเดินทางกลับบ้านขอให้มีโชคอย่ามีทุกข์มีโศกอย่ามีโลกเบียดเบียนหาวี อายุมันยืนวันคืนนอนหลับฝันดี ให้ถือหวย ลอตเตอรี่เป็นเศรษฐี เงินล้าน ทุกคน หากมีสิ่งใด บ่ถึกใจ หรือเกินคาดหรือว่า มารยาทว่าจะพังพลาดบ่เพียบพร้อม หับตนบ่ทันหลายสิ่งหลายอันขาดตกบกพร่อง พวกเฮาเจ้าภาพทั้งสองขอให้พี่น้องจงได้ อภัย เมื่อเลิกจากงานเดินทางกลับบ้านขอให้มีโชคอย่ามีทุกข์มี โศกอย่ามีโลกเบียดเบียนหาวี อายุมันยืนวันคืนนอนหลับฝันดี ให้ถึกหวย ลอตเตอรี่เป็นเศรษฐี เงินล้าน ทุกคน มันหนักอีกแล้ว อีกแล้วของสาวไกล บอกโป้จะทำยังไง ขับขึ้นไกลนั้นงามอีหลี เพื่ออยู่คนภาคหัว หรือกลัวพอนางนักนา คิดอยากก็ไปเมาจาอยากเข้ามามาพายไอ้ตัว คิดหล คืนหลายวัน รำคาญก็ตามมาที่ไม่ คิดอยากข้ามหัวเข้าไป คงบ่ไหวเพราะมันสูงพิลึก คิดอยากหักกับน้อง อยากพอไอสุดหัวใจ แล้วเฮาทำจังใด โอ้คิดได้จะลอดไปหานาโอ้คิดได้จะลอดไปหานา เชิญแผ่นดินอันแสนหักแพงของภาษาลาวผู้อาจหาร ยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเสินแม่เสิน อายทหารพนักงานทั่วนา เสินมาแวยามสาวเสียงขวาง มาแวเบิ่งจากมือจากว่าเลย เมื่อหอดยามเฮาในนาเขียวงามอุ้มชู ป่ามันต้นในสาลีเขียวอุ้มถนนภู ไทยก็ยองว่าสาวบ้านเฮาจังแม่นเก่งแท้นา เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียนก็เก่งสาวเสียงขวางจิตใจปลอดใส ดังน้ำยวนพวมลิ้นไหลเย็น อยู่กองห้องแปดลมพัดวีวอนหน้าอ่อนซอนแม่สาวกองลอน แม่นกองหอยสิบสมิลีแปดพวกฝึกแผดวิสาทหารเพื่อต้านทานนักโจรอากาศมาหุกหาน โอ้ โอ้สาวเสียงควางสาวบ้านเฮาสมชื่อเป็น นิ่งหนุ่ม
ลอยหน้าลอยตา อาสาวเที่ยวบาทุกคืน อายคงลืมสิน้องสัญญาข้าวดอทิ้งคนรอสะเอือนก็เกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนก็เกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนหรือมีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ อย่าตัวให้นางคอยปันจออย่าตัวให้นางคอยปันจอเกี่ยวเขาดอร้ายมิดมีหัดลูกเขาเที่ยวมานางจียันยอผู้เป้าหายก้มเกี่ยวเข้าไปน้ำตาไหลออกตาปล่อยบักหา กับผสมเก็บแห้งปล่อยบอกบอกกันแล้วกันนะคะมันนี้มีแต่ผู้สวยๆนะ เฮ้ยเป็นแต่สีดีเมื่อไหร่อยู่เนาะ ค่ะมื่อนี้น้องสลาสาวตายเพชรแต่ธัญพรค่ะ ต้อมพานุเดชเสียงสวรรค์เดินทางมาจากอ่าฝั่ง
อัน ต่อไปกันนักห้องมาแต่ฝั่งฝั่งขวาพี่น้องเอ้ย
เฮ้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 
มาแต่ฝั่งไทย เพิ่นมาเจิมครับอ่ะ
ขอเสียงสาวโสดใจแล้วนี่บ่สาวโสด สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี อย่าไปสู้พวกเขาเมียอายสินำมาบ่เอาพวกไผให้เป็นเป่าสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาได้เลย ปาคอยมาเลยปาคอยมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันใช่อย่ามาคบซ้อนนะบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปาคนที่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ย ป้าเป็นป้าเมียมา เอาจริงเลยดิ โอ้ย ใจเจ้าสาวจะพาขอยเฮ็ดหยังดอกคนนี้ ขอบคุณสาวสวยหน้าปอกกันแล้วกันนะคะ มาเลยป้าเมียมาเลยอายใจป้าใจแล้วนะ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยลาก่อนละ
คนนี้ยังเล่นหูเล่นตาก็เป็นบัดนี้